ครับเรียนพี่น้องประชาชนชาวนครศรีธรรมราชเองหรือชาวจังหวัดภาคใต้หรือทางประเทศไทยทั้งหมดนะครับที่เป็นคอนักวิ่งหรือคอสุขภาพการออกกำลังกายจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยอำเภอร่อนพิบูลจะจัดมินิมาราธอนครั้งครั้งยิ่งใหญ่นะครับในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนซึ่งมาที่ร่อนพิบูลแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งธรรมชาติและก็กราบไหว้สิ่งที่เราศักดิ์สิทธิ์บูชานะครับมีทั้งพ่อท่านสังวัดวัวหลุงนะครับพ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทองมีแม่เศรษฐีวัดร่อนนานะครับเราเป็นดินแดนที่ พี่น้องประชาชนอยู่ด้วยกันด้วยความรักอยากให้มาชนชมธรรมชาติที่นี่อยากมาเห็นประเพณีดีๆและที่สำคัญครับมาร่วมกันออกกำลังกายร่อนพิบูลมินิมาราธอน สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับขอเชิญชวนทุกคนเลยครับ
กลับมาแล้วร่อนพิบูลมินิมาราธอนหลังร่วมใจสู้ภัยโควิดมาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันเสริมสร้างสุขภาพแข็งแรงกับกิจกรรมที่ชาววิ่งทุกชมรมรอคอยร่อนพิบูลมินิมาราธอนสตาร์ทหน้าโรงเรียนร่อนพิบูลผ่านตลาดร่อนพิบูลศาลเจ้าร้อยแปดนมัสการพระแม่เศรษฐีวัดร่อนนาเส้นทางทิวทัศน์เมืองอุดมศิลป์แร่ผ่านวัดเทพพนมเชือดไหว้ถ้ำพระราหูกลับสู่เส้นชัยด้วยความสุขที่โรงเรียนร่อนพิบูลวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้เริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอร่อนพิบูลเสริมสร้างสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเสริมสร้างความรักความสามัคคีพลังแห่งชาติติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่คุณสุรเชษฐ์สุรภักดี ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า สอง สาม หก สอง เก้า คุณมนัสทองทิพย์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด หก สอง สอง ห้า ห้า คุณจัญญาเกิดคง ศูนย์ แปด สอง แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ เก้า สาม หรือคุณนิตยามานุย ศูนย์ แปด หก เก้า หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ อย่าลืมเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้พร้อมแล้ววิ่งร่อนพิบูลมินิมาราธอนมาราธอนมาราธอน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยู่กับผอ.มนัสทองทิพย์ครับวันนี้ร่อนพิบูลมินิมาราธอนพร้อมนะครับ
ครับพร้อมครับเต็มที่ตอนนี้ทีมงาน
พร้อมหมายถึงได้นอนได้ยังครับเมื่อคืนครับ
เอาเรียบร้อยแล้วครับผมพักผ่อนสี่ทุ่ม
เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับสตาร์ทตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปเราจะบันทึกความทรงจำร่อนพิบูลมินิมาราธอน เราหลบโควิดแต่ไม่หลบฝน
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้วันนี้บรรยากาศเป็นใจมากครับ
อ่า
บรรใจมากฝนไม่ตกเลยเชิญเชิญทุกท่านเลยครับ
ครับ ครับ ครับอยากวิ่งต้องได้วิ่งอยากทานปาท่องโก๋ต้องได้ทานนะครับลูกจันทร์ขนมาพร้อมเดี๋ยวสักครู่เราไปสัมผัสบรรยากาศกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเชิญครับท่านผู้ชมครับเชิญงานวัดเทพพนมเชือดนะครับมาแต่เช้าเลยทีเดียวสนับสนุนปาท่องโก๋กันมาครับเทพนมเชือดครับปาท่องโก๋ไม่ธรรมดาครับสังขยากันมาด้วยฮะ
ครับเชิญครับเชิญครับ สนับสนุน ปาต้องโก
คนทอดปาท่องโก๋ก็รอเราเอาการนะครับเอาการเอางานนะฮะบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะครับที่ร่อนพิบูลโรงเรียนร่อนพิบูลครับท่านผู้ชมครับนักวิ่งทั้งกิตติมศักดิ์และไม่กิตติมศักดิ์นะครับมาทยอยกันมาในขณะนี้งานนะครับวันนี้มาเป็นกำลังใจกับชาววิ่งกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
ของเรามาสร้างสีสันนะครับบันทึกเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับอำเภอร่อนพิบูลนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับทราบและก็ขอบคุณที่พรชัยโชติวันของเราด้วยนะครับ เจอบ่อยนะครับคุณพี่เจอทุกสนาม เรื่องราวดีๆ แบบนี้คุณพี่จะต้องถ่ายทอดให้กับชาวโลกได้รับรู้เสื้อจำได้นะครับ Army Run to Army Game นะครับ หลาย ๆ ท่านเห็นเสื้อก็โอ้โหครับสุดยอดนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ ยุคนี้เป็นยุคใหม่ การใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่นะครับ New Normal นะครับ ร่วมมือนะครับ ในเรื่องของการคัดกรองในเรื่องของการดูแลตัวเอง รับผิดชอบตัวเอง พร้อมที่จะรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาเราติดอันดับหนึ่งของโลกที่ในเรื่องของการดูแล เกี่ยวกับการที่จะดูแลนะครับพี่น้องประชาชนได้ เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกแล้วเป็นประเทศที่เขาบอกว่าเขาจะลืมแล้ว
แฟนซีมาเลยครับนักวิ่งแฟนซี วิ่งไปร่อนไปนะครับ
แต่เขายังไม่สามารถที่จะดูแลได้เหมือนประเทศไทย
นะถ้าเป็นเคยก็เคยร่อนถ้าวิ่งก็ต้องวิ่งร่อนนะครับ
นะครับ เพราะประเทศไทยมีเครือข่ายโยงใย
แล้วมาร่อนแรกก็ต้องมาร่อนที่ร่อนนะฮะนี่มีสีสันมากเลยทีเดียวครับ
อย่างเป็นระบบนี่ก็ไม่นานร่อนแรก
ครับผู้ที่ดูแลความปลอดภัยหน่วย Security นะครับ
ปัดปัดรันนิ่งนะ กำลังจะมาครับ
พร้อมที่จะปฏิบัติการนะฮะในการดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้แก่นักวิ่งในวันนี้นะครับ
ปัดปัดนิ่งๆครับทีนี้นะมันปัดปัดนิ่งนิ่งยิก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 จะให้รู้ว่าก็วิ่งกันได้ไปทันที
ไม่ว่าจะเป็นจากมูลนิธิจากโรงพยาบาลร่อนพิบูลพามาพร้อมนะครับท่านผู้ชมครับตัดตัดตัดสับกับบรรยากาศการกินนะครับกับบรรยากาศของแฟนซีกับบรรยากาศบริบทนะครับของร่อนพิบูลมินิมาราธอนปี
นะ อัลลา
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบห้า พฤศจิกายนครับ รวมกับสีสันของงานวิ่งเนี่ยนะฮะก็จะมีนะครับร้านที่จะบริการอุปกรณ์ นะครับ เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของนักวิ่งนะครับอย่างหลากหลายในงานนี้ก็มีกันมาครับมาแต่เช้านะครับทีมงานโอท็อปเลื่องชื่อของร่อนพิบูลนะครับซึ่งเรามีคำขวัญร่อนพิบูลว่าอุดมสินแร่เมืองแม่เศรษฐีผลไม้พันธุ์ดีเนี่ยฮะผลไม้ลูกจันทร์นะครับเป็นเครื่องเทศเป็นสินค้าส่งออกที่มีประวัติยาวนานเท่ากับประวัติศาสตร์ของร่อนพิบูลประวัติศาสตร์ของนครเลยทีเดียววันนี้โดยป้าดีนะครับทราบว่าก็จะมีน้ำดื่มด้วยนะครับเป็นเครื่องดื่มที่ทำจากน้ำลูกจันทร์นี่เองฮะ นอกจากจันเส้นแล้วน้ำดื่มลูกจันเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะครับวันนี้นำมาร่วมกิจกรรมด้วยสำหรับ ร่อนพิบูลมินิมาราธอนครับตามที่เห็นนะครับท่านผู้ชมในขณะนี้นักวิ่งก็กำลังที่จะทยอยกันเข้ามาสู่บริเวณสนามโรงเรียนร่อนพิบูลครับช่างภาพบันทึกภาพนะครับตามกันไปทุกที่นะครับไปกำลังใจกันทุกแห่งครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เช่นกันตื่นแต่เช้ากันมาเลยทีเดียวครับสาวๆนะครับวันนี้มาเป็นแรงใจนะครับมาวิ่งด้วยไหมวันนี้ นะฮะทีมงานวินเซอร์วินเซอร์นะครับ นะของประธานเชษของประธานเชษนะครับสุรเชษสุรภักดีนะครับวันนี้มากันเป็นทีมเลยทีเดียวนะครับ นะเป็นสปอนเซอร์หลักสปอนเซอร์สำคัญแข็งแกร่งและก็ปลวกไม่กินด้วยนะครับสปอนเซอร์นี้นะฮะทีมงานของท่านสุรเชษสุรภักดีนะครับสาวน้อยสาวใหญ่นะฮะ วันนี้นะครับมากันเต็มที่เลยทีเดียวนะครับอย่างเดียวที่ไม่ทำคือสาวไส้ครับ นะครับเรื่องกินเรื่องเล็กครับไม่ได้กินเรื่องใหญ่เพราะนั้นเรานะครับร่อนพิบูลให้ความสนใจแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินของพี่น้องชาววิ่งครับ มาเลยครับคณะเขาเรียกว่าประธานคณะกรรมการนะครับสถานศึกษานะฮะแล้วก็เป็นประธานสภาแล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะครับของวินเซอร์ด้วยวันนี้พาทีมงานมาหลายคนนะครับพี่สุรเชษฐ์สุรภักดีของเราครับท่านผู้ชมครับ
ครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับ เป็น อากาศที่เป็นใจให้กับร่อนพิบูลมินิมาราธอนเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อวานเราก็กลัวๆกันเพราะฝนตกทั้งวัน เช้านี้มาก็ดีใจครับ แล้วดูแนวโน้มแล้ว นักวิ่งก็เดี๋ยวทยอยมากันเรื่อยๆแล้วนะครับ นะอันนี้ผมมาอยู่หน้าบูธของโฟร์โมสนะก็ขอบคุณโฟร์โมสด้วยที่มาสนับสนุนกิจกรรมดีๆของร่อนพิบูล นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูภารกิจต่อนะครับ เดี๋ยวก็คุยกันอีกที
เนี่ยท่านผู้ชมครับวันนี้ชุดกันใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับทีมงานวินเซอร์มาแล้วครับท่านผู้ชมครับสุดยอดมากนำโดยท่านประธานสุรเชษฐ์สุรภักดีอีกสักครู่น้องไข่นุ้ยจะได้นำเข้าสู่บรรยากาศนะครับ start run run start จากจุดสตาร์ทกันเลยนะครับสักครู่นะครับวิ่งร่อนพิบูลมินิมาราธอนพนักงานนะครับที่ลงทะเบียนก็ขมักเขม้นนะครับตื่นกันมาแต่เช้า ต้องบอกว่าขอบคุณขอบใจน้องๆพี่ๆทุกคนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนร่อนพิบูลนะครับแล้วก็โรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะนี่คือสีสันบรรยากาศในวันนี้นะครับถือมังคุดคัดกันมานะฮะพรีเซนเตอร์นะครับเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านผลไม้กันเต็มที่นะครับนี่แหละครับผลไม้พันธุ์ดีนะฮะเดี๋ยวไปดูมากมีปศุสัตว์กันนะครับมาสัมภาษณ์สาวงามกันนิดหนึ่งนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับเช้านี้ร่อนพิบูลมินิมาราธอนครับ
อ๋อบรรยากาศดีมากครับ แล้วก็ บรรยากาศดีแล้วก็เอ่อ การทำงานเป็นระบบอะครับ แล้วก็เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น friendly ดีอะครับ
แล้วเขาบอกว่าร่อนพิบูลเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวเนี่ยนะครับจริงๆแล้วร่อนพิบูลเนี่ยมีอะไรดีกว่าที่คิดแน่นอน
ก็เอออัธยาคนอัธยาศัยดีนะครับ เพราะว่านี่อันนี้มาจากสุราษฎร์
อ่า
เป็นนักวิ่งแฟนซีจากสุราษฎร์
มาจุดสุราษฎร์เลยทีเดียวเมืองหอยใหญ่
ใช่
วันนี้มาเจอกับเมืองมังคุดใหญ่ลูกจันใหญ่ก็เลยสดชื่นเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับขอบคุณชาวสุราษฎร์สุราษฎร์ธานีไว้โอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณหมาครับขอบคุณครับช่างภาพจะ
ขอบคุณค่ะ
action บ้างแล้วครับแม่สุดยอดทีเดียวท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับคิดถึงจังเรดิโอฮะพี่พวงรัตน์งานนี้นะครับไหลกันยาวๆไหลกันยาวๆครับท่านผู้ชมครับออนแอนสวยงามครับท่านผู้ชมครับคิดถึงจังเรดิโอวันนี้นะครับ มาถ่ายทอดปรากฏการณ์เพื่อสุขภาพส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมการศึกษาร่อนพิบูล มากับพี่พวงรัตน์เช้าๆนะครับมากับ ร่อนพิบูลมินิมาราธอนมารู้จักเมืองร่อนกันถึงบ้านนี้เมืองนี้นะครับไม่รู้อะไรเกิดขึ้นครับอารมณ์ดีกันหมดเลยทั้งช่างภาพทั้งนักวิ่งครับอารมณ์ดีอาริดมท่านผู้ชมครับเห็นตามภาพตรงนี้ครับสาวๆสวยๆโอ้โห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  ให้จ้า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 ไอ้ยาโอ้โห เฮ้ยยะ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 น้องชัยคิดถึงจังเรดิโอครับไลฟ์สดกันอยู่จากบรรยากาศในขณะนี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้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 นี่ครับ นักเต้นนอกเวทีก็ไม่เบาเลยทีเดียวนะครับนี่ครับคือสีสันของร่อนพิบูลนะครับท่านผู้ชมหลากสีสันวันนี้ที่อยากบันทึกเอาไว้ให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้แลพร้อมกับคิดถึงจังเรดิโอผมกับน้องไฮน้อยครับ นี่เลยนี่เลย ไปร่อนพิบูลครับถ้าไม่รู้จักมาเลก็มาร่อนพิบูลนะครับวันนี้ครับนี่คือสีสันและบรรยากาศนะครับร่อนพิบูลมินิมาราธอนเรียกว่ามายืดเส้นยืดสายนะครับมา warm up ร่างกายให้อบอุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันที่จุด check mark นะครับอีกสักครู่เดี๋ยวเราเจอกันที่จุด check mark แต่ตอนนี้มาเช็คแฟนคลับกันก่อนครับท่านผู้ชมครับมาเช็คแฟนคลับกันก่อนครับผม ชาชาสุดยอดครับสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่โอ้โชโอ้โชโอ้โชเห็นไหมฮะอ่า ฮ่าสุดยอดมากครับนะครับสาวๆชาววิ่ง นะครับทีมงานชมรมสุขภาพนะครับอำเภอร่อนพิบูลในขณะนี้กำลังสร้างสีสันบรรยากาศในการเปิด การนะครับวิ่งร่อนพิบูลมินิมาราธอน นะครับหุ่นดีสุขภาพดีอารมณ์ดีอากาศดีวันนี้กับร่อนพิบูลมินิมาราธอนครับผอ.มนัสทองทิพย์ครับท่านผู้ว่าไกรสอนวิสิตวงศ์ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ได้ส่งท่านปลัด สนั่นนะครับวันนี้มาเป็นประธานเปิดวิ่งร่อนพิบูลมินิมาราธอน สิบห้า พฤศจิกายนนะครับบันทึกความทรงจำกันไว้ครับ ผู้ชมครับเป่าแล้วต้องดังฮะเป่าแล้วต้องดังครับแต่ดังแตรดีครับมากันที่นี่สีแดงจ๊าดเลยครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่นะฮะนี่คือสตาฟทีมงานที่เตรียมความพร้อมครับ วันนี้เราบันทึกภาพไปทุกมุมมองเลยทีเดียว ทุกจังหวะมันมันหนุกหนานกันนะครับเต็มเหนียวเลยทีเดียววันนี้ครับเต็มเหนียวกับร่อนพิบูลมินิมาราธอนครับท่านผู้ชมอย่างที่เห็นครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
ปฐมพยาบาลนะครับที่มาดูแลเอาใจใส่ด้านสุขภาพจากโรงพยาบาลร่อนพิบูลนะครับเคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียวหรือไม่เขียวนะครับมากันที่นี่ครับโรงพยาบาลร่อนพิบูลครับยกทีมกันมาดูแลพี่น้องชาววิ่งวันนี้ครับขอบคุณมากครับ นี่ดูลีลาครับท่านผู้ชมครับดูลีลาครับหนานกันนะครับวันนี้หนุกหนานกันกับร่อนพิบูลนะครับ เมืองอุดมสินแร่พระแม่เศรษฐีผลไม้พันธุ์ดีมากมีปศุสัตว์เกจิหลวงพ่อใบพอสารพัดดุกย่างรสจัดวันนี้วิ่งสู้ฟัดกับร่อนพิบูลมินิมาราธอนนะครับทิวทัศน์รามโรมท่านผู้ชมครับ น่ารักน่ารักน่าชังเลยทีเดียวครับสีสันร่อนพิบูลวันนี้ถูกใจผอ.มนัสทองทิพย์ครับ เออ ถูกใจท่านมนตราชลศิลป์ครับพรหมศิลป์ครับ มนตราพรหมศิลป์นายอำเภอร่อนพิบูล วันนี้ท่านปลัดสนั่นนะครับขอบคุณมากเลยทีเดียวขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสนับสนุนรถพ่วงน้ำกันมาครับสุขาเคลื่อนที่ นะครับวันนี้ภายใต้ความร่วมมือคือสิ่งที่งดงาม ดอกไม้แห่งความรักความสามัคคีนะครับย่อมงดงามเสมอครับไม่มีคำว่าร่วงหล่นและรวยราไปจากใจของคนไทยครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำขวัญอำเภอร่อนพิบูลที่บอกว่าอุดมสินแรกเมืองแม่เศรษฐี
ครับ ผลไม้พันธุ์ดีมากมีปศุสัตว์เกจิหลวงพ่อใบพอสารพัดดุกย่างรสจัดทิวทัศน์รามโรมถูกต้องครับถูกต้องครับ
ผล เกจิหลวงพ่อไปพอสารพัด ย่างรถจักร นี่คือที่นี่อำเภอร่อนพิบูลของเราครับผม
ครับครับครับ
เอาละครับเราไม่แน่ใจกับฟ้าฝนจะเป็นอย่างไรหรือเปล่านะ
นะฮะ ครับ ฮะ
สุรภักดี
ครับช่วง
ประธานจัดการแข่งขันร่อนพิบูลมินิมาราธอน สอง สองศูนย์ กิจกรรมในครั้งนี้เกิดได้จากความร่วมมือ ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อจัดหางบประมาณจัดตั้งกองทุนพัฒนาด้านการศึกษา ศิลปวัฒนธรรม และการกีฬาให้กับนักเรียนโรงเรียนร่อนพิบูล สอง เพื่อประชาสัมพันธ์โรงเรียนร่อนพิบูล ให้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย สาม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ของอำเภอร่อนพิบูล สี่ เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย ห้า เพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์เก่า ผู้ปกครองนักเรียนและ โรงเรียนร่อนพิบูล เดิมการจัดกิจกรรมร่อนพิบูลมินิมาราธอน สองศูนย์สองศูนย์ ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ซึ่งในขณะนี้ท่านประธานนะครับท่านปลัดจังหวัดท่านสนั่นสนธิเมืองครับ ฟังพร้อมด้วย นะทีมงานก็จะได้ทำพิธีเปิดแล้วนะครับเคลียร์พื้นที่กันอยู่ จะได้เริ่มวิ่งแล้วนะฮะอดใจรอกันสักครู่หนึ่งครับ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ ร่อนพิบูลมินิมาราธอนจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจ นะซึ่งขณะนี้นะครับคิดถึงจังเรดิโอ ขอบคุณน้องกัญญณัชโชติวันด้วยนะครับบันทึกภาพบันทึกเหตุการณ์ร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งต่อไปนี้เราจะผลักดันท้องถิ่นท้องที่นะครับนำไปสู่เมืองน่าอยู่ซึ่งร่วมกันทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเทศบาลตำบลร่อนพิบูลครับ อำเภอร่อนพิบูล นะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเราอยู่กันที่เมืองคอนครับท่านผู้ชมครับนะซึ่งขณะนี้เนี่ยเรากำลังถ่ายทอดสดไปทั่วโลกกันท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านประธาน นะครับท่านสนั่นสนธิเมืองครับทั้งพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายจากจังหวัดนะฮะก็เตรียมที่จะนับเวลาเขาดาวถอยหลังนะครับ จะได้ปล่อยตัวนักวิ่งนะครับ ฟันรันก่อนนะครับอีกสักครู่นะฮะ วิ่งไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชมครับปล่อยนักวิ่งไปแล้วในขณะนี้โอ้โหนะฮะ นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายนะฮะที่ด้านหน้านะครับท่านผู้ชมครับเลี้ยวซ้ายไปถึงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายทีผ่านตลาดผ่านศาลเจ้าร้อยแปดไป วัดแม่เศรษฐีวัดร่อนนานะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะวิ่งไปตามไหล่เขานะครับชม ภูมิทัศน์นะฮะวิลเลจของความเป็นอุดมสินเร่เมืองแม่เศรษฐีแล้วก็ไปเลี้ยวเข้าหลังโรงเรียนวัดเทพนมเชือดนะครับเลี้ยวข้างหลังโรงเรียนวัดเทพนมเชือดแล้วก็ลัดออกทางถนนนะครับกลับมาที่จุดสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนั่นเรียกว่าจุด finish check mark กันเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ check mark เป็นที่เรียบร้อย นะฮะมีป้ายมีเป้ยมีความพร้อมที่จะออกวิ่ง แล้วความจริงก็ปรากฏนะครับว่าแม่เศรษฐีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับรับอธิษฐานจิตจากพวกเรานะครับว่าช่วงหน้าฝนที่ฝนตกลงมาเนี่ยขอให้ฝนหยุดตกขอให้ฝนหยุดตก นะครับวันนี้ขอบคุณมากมายขอบคุณอย่างเหลือหลายสื่อที่ได้ทำหน้าที่ความเป็นสื่อนะครับสะท้อนทุกบริบทเปรี้ยวหวานมันเค็มครบคิดถึงจังเรดิโอซึ่งกำลังเกาะสถานการณ์กันอยู่นะครับโดยน้องชัยกับคุณพี่พวงรัตน์ครับท่านผู้ชมครับต้องขอบคุณขอบใจที่ให้โอกาสครับให้เงินให้ทองให้เศรษฐกิจไม่ว่าแต่การให้โอกาสนะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญแล้ววันนี้ทุกท่านก็ให้โอกาสร่อนพิบูลนี่ผอ.นะครับท่านผู้ชมครับผอ.โรงเรียนวัดเทพนมเชือดมาเชียร์วันก่อนนี่วิ่งเหมือนกันนะครับทดลองเส้นทางกันนะครับนี่คือลูกหลานชาวร่อนพิบูลนะครับได้กลับมาบ้านเกิด วันนี้มาเปิดตำนานการเรียนรู้ นะครับท่านผู้อำนวยการนะครับน้องชัยยังโสดครับ <laughs> เมื่อสิบปีที่แล้วครับท่านผู้ชมครับมาเลยฮะ ร่อนพิบูลมินิมาราธอนนะครับวิ่ง fun run ไปแล้วนะครับอันนี้ก็มาแล้วครับมินิมาราธอนสิบกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ นะเดี๋ยวน้องชัยถ้ามีแรงวิ่งตามไปได้เลยนะครับสิบกิโลเมตรทั้งไปและกลับ สิบกิโลเมตรท่านผู้ชมครับ ใช้เวลาไม่นานนะนี่คือท่านสุรเชษฐ์สุรภักดีครับก็ได้มาทักทายชาววิ่ง โอ้คึกคักที่ร่อนพิบูลนะครับคนร่อนนี่เขาช่วยกันในทุกเรื่องนะครับที่เป็นกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีงานลากพระนะงานส่งเสริมสุขภาพงานเปิดบ้านเปิดเมืองแล้วมีโอกาสนี่ครับเราก็จะได้ไปเปิดม่านฟ้า นะฮะ เขาเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นเขารามโรมครับไปจิบกาแฟจิบหยิบหมอกยอ หยิบหมอกหยอกเมฆ ที่เขารามโรม ซึ่งวันก่อนนั้นก็ได้เดินทางไปกับพี่ประพันธ์ นะฮะตอนนี้พี่ประพันธ์ยังคลั่งไคล้เสน่ห์ของรามโรมหรือเปล่าไม่แน่ใจครับพี่ประพันธ์สุวรรณครับขอบคุณมาก นะฮะอันนี้เราก็จะมี นะครับนักวิ่งแฟนซีของเราด้วยนะครับแต่งตัวกันมาอ่า My M M Thailand นะครับดินแดนด้ามขวานนะฮะจมูกสวยมากเลยทีเดียวนะครับรู้สึกจะเป็นแม็กกี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนมาวิ่งกันที่นี่ก็ต้องทะเลาะกับแมวไปหลายรอบนะฮะ เพราะแมวเขาข้องใจครับ <laughs> แม็กกี้นะครับมิกกี้มิกกี้แมวจะข้องใจ นะไอ้แม็กกี้เนี่ยเขากินกับไข่ปิ้งเสาธงครับ อันนี้มิกกี้มิกกี้เมาส์ นะก่อนมาที่นี่แมวข้องใจมากครับนครศรีธรรมราชเราวันนี้แม้แต่ผีก็ยังขำครับผีตานีมาร่วมวิ่งด้วยตื่นเช้ากันมานะที่จะสถิตสถานจากต้นกล้วยนะครับวันนี้มาแผ่ความเจริญงอกงามขอให้การจัดกิจกรรมต่างๆเป็นไปอย่างกล้วยกล้วยขอให้เศรษฐกิจประเทศไทยผ่านไปอย่างกล้วยกล้วยนะครับวันนี้เลยผีตานีเดินทางมาให้มงคลแล้วครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยสุดยอดมากยืนบรรยายอยู่ข้างสนามครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศยามเช้าที่สดใส นะครับอากาศที่จะหายใจนี่สดสวย ร่อนพิบูลมินิมาราธอนอยู่กันกับน้องไข่นุ้ยและคิดถึงจังเรดิโอครับท่านผู้ชมครับ เอ้ย รอกันสักครู่หนึ่งนะครับรอกันสักครู่หนึ่งครับทิ้งห่างมิฉะนั้นแล้วนะครับวิ่งมินิมาราธอนสิบกิโลเมตรที่จะปล่อยตัวนะครับก็อาจจะไปจี้ท้ายจิกติดนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องเว้นระยะห่างนิดหนึ่งนะฮะรอแป๊บเดียวเองครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญชำนาญการก็ประเมินเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรื่องราวดีๆให้กับบ้านนี้เมืองนี้ละครับท่านผู้ชมครับเราร่วมกันสร้างสรรค์เราร่วมกันจรรโลง นะครับเราร่วมกันสืบสาน นะครับกิจกรรมที่ดีที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านในเมืองเรากับร่อนพิบูลมินิมาราธอนขอขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งครับผู้ให้การสนับสนุนทุกรายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ซี ที Windsor นะครับสีเพชรปิโตรเลียมนะฮะอะไรอีกแล้วครับโอ้โหยูดีไซน์เยอะครับท่านผู้ชมครับข้าวตาฉัดบ้างครับแล้วก็มีน้ำดื่มด้วยนะฟอร์โมสโอหาดทิพย์เยอะเยอะช้างเผือกรีสอร์ทด้วยครับโกศลกรุ๊ปด้วยครับมากมายมากมายเดี๋ยวน้องไข่นุ้ยต้องมีเวลาไปกินข้าวต้มรู้จักสปอนเซอร์ทั้งหมดนี้นะฮะ ท่านผู้ชมครับผอ.มนัสทองทิพย์ ทองแท้ไม่แปรผันคิดถึงเยาวชนกันทุกคืนวันก็ต้องสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพราะการเรียนรู้หลักสูตรอย่างนี้ครับไม่มีในตำรานะฮะแต่การสร้างหลักสูตรเหล่านี้นะครับให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ ขอให้วิ่งยังมีความสุขขอให้วิ่งยังมีความสุขนะสุขีสุขขังสุขพลังสุข สุขใจ สุขใจท่านผู้ชมครับโอ้โห เดี๋ยวเรามาฟังผอ.มนัสนิดนะครับผอ.ครับวันนี้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกกันอยู่นะครับ อยากจะให้บอกกล่าวความรู้สึกที่เห็นภาพปรากฏการณ์นี้ซึ่งเมื่อคืนนะครับก็กระซิบน้องไข่นุ้ยว่าได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับพระแม่เศรษฐีวันนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศครับ
ครับท่านทุกท่านที่เคารพครับวันนี้ผมในนามของผู้บริหารพวกเราได้มาร่วมกิจกรรมในนามร่อนพิบูลมินิมาราธอนแม้ว่าในระยะเวลา สองสาม วันที่ผ่านมานี้ฝนฟ้าอากาศก็อาจจะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่แต่ด้วยเดชะบารมีของพระแม่เศรษฐีวัดร่อนนาวันนี้ฟ้าโปร่งมากๆครับ ฟ้าโปร่งมากๆเพราะฉะนั้นการการใช้เส้นทางในการใช้วิ่งเสริมสร้างบรรยากาศทางด้านธรรมชาติยิ่งแล้วใหญ่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ห้าจุดห้า กิโลเมตรที่ปล่อยปล่อยตัวไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะได้ทยอยตามมินิมาราธอน สิบ กิโลไปก็อยากจะให้พวกเราทุกคนที่ร่วมกิจกรรมการวิ่งได้วิ่งด้วยความปลอดภัยภายใต้การจัดการที่ครบถ้วนตามมาตรการตามประกาศของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสำหรับท่านอื่นที่ท่านผู้ชมก็รอลุ้นอยู่ว่าจะได้ ชื่นชมในประสิทธิภาพการแข่งขันของพวกเราที่ร่วมวิ่งในครั้งนี้เป็นแบบไหนเดี๋ยวหลังจากนี้จะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
พอเรื่องอันนู้นแล้วคนตั้งเกิดชั่วตั้งตั้งหมดตัว ตะบัวกับพยากรณ์ ศรีสะเกษเป็นเกมชุน มาตั้ง ปลายไวนิ้วศรีสะเกษก็สักเล็กน้อยน่าจะเป็น
You know that old place near the railway where we used to tag our names to belong somewhere. You know that old grove where we stood in a row, Waiting to catch the other flag and hide our own. I see the old house, the one you had to pass, to reach the golden yard of the forbidden land. I miss the old days, we found our own ways. I've been looking, I've been working my knees sore. I've been searching for the curtain you can't draw. I've been able to enable my way forward. I've been waiting for my baby, but no more. 'Cause you love summer. How do you do? Tell me, I wonder. Show me how to. You love summer.